นะครับเดี๋ยวเชิญท่านอาจารย์ณรงค์มาด้วยนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ถนอมสวัสดีคุณมี่ครับสวัสดีท่าน
ครับ
ค่ะ
ผู้ฟังครับผมท่านผู้ชมครับ
อืมเบื้องต้นผมส่งข้อมูลให้อาจารย์ณรงค์เบื้องต้นแล้วเรื่องรายนี้นะ
อืม
ครับ
เอ่อกรณีคุณรัตดาวันเนี่ยถูกเพื่อนสามีเนี่ยหลอกลูกชายสองคนนะครับว่าได้เข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารแล้วปรากฏว่าก็ไม่ได้เข้าจริงแต่หลอกว่าได้แล้วให้เรียนออนไลน์
ครับ
อืม
อยู่บ้านอยู่ปีหนึ่งเต็มๆลูกชายคนเล็กบอกหลอกเข้าเทพศิรินทร์ร่มเกล้าได้นะครับให้เรียนได้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านหนึ่งปีเต็มๆนะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็หลอกเงินก็จ่ายไปจ่ายไปเรียกค่าโน้นค่านี้ค่าชุดค่าทั้งอย่างเลยหมดเลยนะครับ
ค่ะ สองล้านกว่าเลยนะอืม
ไปจ่ายไปสองล้านกว่า ทีนี้เบื้องต้น ก็ไปแจ้งความไว้ที่สน.บางเขนก็ยังเป็นแค่เพียงรายงานประจำวันอยู่เลยครับอาจารย์ครับมันยังไงครับคดีอย่างนี้มันเข้าข่ายยังไงครับ
ครับผมก็โดยหลักที่ชัดเจนก็เป็นฉ้อโกงนะครับท่านแน่นอนอยู่แล้วก็คือโดยทุจริตนะครับหลอกลวงผู้อื่นโดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดความจริงซึ่งควรบอกได้แจ้งและการกระทำดังกล่าวนั้นได้ไปทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงในเบื้องต้นก็เป็นเรื่องฉ้อโกงเนี่ยที่เข้าเกณฑ์ชัดเจนนะครับ
ครับ
แล้วก็ฉ้อโกงเนี่ยไม่ได้เป็นความผิดยอมความได้นะครับเมื่อกี้ที่ได้ฟังท่าน
ค่ะ
แนะนำก็คือว่า อยู่ที่ผู้เสียหายเลยครับพี่ถนอม
ครับ
ต่อให้เอาเงินมาสักสองล้านให้เราคืนตามนี้อยู่ที่เราว่าเราจะยุติอาญาหรือไม่ เราจะเอาเงินด้วยแล้วก็ให้ดำเนินคดีถึงที่สุดก็เป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายครับ
อืม ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าจ่ายเงินแล้วเนี่ยนะครับเงินเนี่ยต้องจ่ายคืนอยู่แล้วเพราะเป็นเรื่องที่ทรัพย์สินที่เอาไปจากผู้ถูกฉ้อโกง
ครับ
นะครับในมาตราสิบสามประมวลวิอาญาบอกว่าหากพนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีฉ้อโกงยักยอกนะครับไอ้ความผิดยอมความได้พวกเนี้ยนะครับแล้วให้อัยการขอคืนความเสียหายท้ายคำฟ้องให้กับผู้เสียหายด้วยไม่ต้อง
ค่ะ
ครับ
ฟ้องเป็นคดีแพ่งต่างหาก นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันต้องได้คืนอยู่แล้วพี่ถนอมมันต้องชดใช้คืนอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเอ่อถ้าคุณยอมนะตกลงกันได้เรียบร้อยเนี่ยนะ
ครับ ครับ
คุณก็คดีอาญาก็จะระงับไม่เกี่ยวครับอยู่ที่ผู้เสียหายว่าจะให้ระงับอาญาด้วยหรือไม่
อืม
นะครับอย่างเคสนี้นะครับผมเชื่อนะในความตามประสบการณ์พี่ถนอมสองล้านกว่าบาทและพฤติการทำเป็นปีอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ถ้าไปถึงศาลนะต่อให้คุณมีบันทึกว่าคุณได้ชดใช้กัน ที่โรงพักแล้วจนเป็นที่พอใจผมว่าดุลพินิจศาลน่าคิดเรื่องนี้ว่าจะไม่รอ
อืม
อืม
นะครับผมไม่ใช่ว่าแต่นี้เราก้าวล่วงทีเดียวไม่ได้นะแต่ในประสบการณ์นะพี่ถนอมเงิน
อืม ครับ
ค่ะ
หลายๆล้านเหมือนเช็คอะพี่ถนอมเช็คห้าหมื่นหกหมื่นท่านก็ให้โอกาสจำคุกหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วแล้วรอแต่เช็คสองล้านเนี่ยท่านจำคุกสองเดือนแล้วไม่รอนะก็เคยมี
อืม
ครับ
ประสบการณ์อย่างเงี้ยว่ามันมากไปนะครับเคสอย่างเงี้ยพฤติการร้ายแรงพี่ถนอมแล้วทำเป็นปีด้วย นะครับถ้าศาลเห็นพฤติการนะครับผมเชื่อว่าจะรอการลงโทษท่านต้องสั่งสืบเสาะก่อนถ้าเห็นสำนวนลักษณะอย่างนี้เนี่ยโอ้โหโอ้ยไม่มันเขาเรียกว่าการลงโทษของท่านเนี่ยท่านจะพิจารณาตามพฤติการและการกระทำและความร้ายแรงแห่งการกระทำ
อืม
อยู่ที่ผู้เสียหายครับอยู่ที่ผู้เสียหายครับ
นี่หลอกถึงขนาดว่า หลอกหลอกว่าได้เข้าโรงเรียนแล้วนะให้เรียน
อืม
ครับ
ออนไลน์นะและก็ส่งการบ้านมาให้ทำนะทำการเคารพ
ค่ะ
ครับ
ธงชาติส่งไลน์ไปบอกให้ดูให้อาจารย์ดูนะทำอย่างทุกอย่างเลยเอาแล้วตอนนี้เรียนดีมากนะได้เข้าโรงเรียนนายร้อยโควต้าพิเศษนะอาจารย์
อืม ค่ะ
ครับ
ได้โควต้านายร้อยแต่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะพาตัวไป
ครับ
อืม
มอบตัวไปที่ โรงเรียนนายร้อยที่นครนายกแล้วนะอ้าวตอนนี้พอดีเจ้าหน้าที่เขาติดโควิดยังมอบไม่ได้เดี๋ยวนอนรอก่อนนะอยู่รีสอร์ทก่อนสอง
ครับ
อืม
คืนสามคืนนะ
ค่ะ
อ่าพอถึงเวลาปั๊บตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวไปมอบไปรายงานตัวที่ราชวัลลภนะโอ้โหส่วนลูกชายคนเล็กนั่นก็ให้เรียน
อืม
<laughs> ให้เรียนอยู่ที่บ้านนะหลอกให้เขาเรียนอยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์ไม่ได้ไปโรงเรียนโอ้โห
ออนไลน์เหมือนกันอืม
ครับ
ท่านพฤติกรรมนี่มันสาหัสนะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับถ้าถ้าพูดถึงพฤติกรรมถ้าศาลสั่งสืบสวนเห็นสำนวนการสอบสวนลักษณะอย่างนี้นะผมเชื่อว่าท่านก็หนักใจเหมือนกันท่านก็อาจจะใช้ดุลพินิจในการไม่รอได้และอย่างถ้าผู้เสียหายติดใจดำเนินคดีจนถึงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ผู้เสียหายครับ
ครับ
ผมมองว่าถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับก็เหมือนที่ท่าน บอกเมื่อกี้นะครับอย่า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 ไปยอมง่ายๆท่านนะเพราะว่ามันไม่รู้จะไปทำคนอื่นหรือเปล่าแล้วก็ฝากพนักงานสอบสวนให้ดูหนึ่งสี่สามด้วยประมวลอาญาที่บอกว่าผู้ใดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นนะครับเป็นการตอบแทนในการที่จะจูงใจหรือได้จูงใจเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐสมาชิกสภาจังหวัดสมาชิกสภาเทศบาลโดยวิธีอันทุจริตหรือผิดกฎหมายหรือโดยอิทธิพลของตนให้กระทำการหรือไม่กระทำการในหน้าที่อันเป็นคุณเป็นโทษแก่บุคคลใดเนี่ยเนี่ยครับอย่างเงี้ยเหมือนที่ตำรวจเขาวิ่งเต้นที่เขาฟ้องกันนะพี่ถนอม
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ตำรวจวิ่งเต้นตำแหน่งเนอะไหมครับที่ภรรยาก็ไปฟ้องเอาตังค์คืนนะครับ
อืม ครับ
คล้ายๆกันเลยอันนี้ก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็อ้างเจ้าพนักงานเหมือนกันไงพี่ถนอมอ้างท่านนายกอ้างรองนายก
อืม ใช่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 อ้างแอบอ้าง
ก็ น่าจะดูร้อยสี่สามด้วยแต่ว่านี่ต้องมาจากผลการสอบสวนนะพี่ถนอมจำคุกไม่เกินห้าปีนะตรงนี้ไม่ยอมความไม่ได้ด้วยนะ
อ๋อ ครับ
นะครับ
อื มเอ่อเฉพาะมาตรานี้ใช่ไหมเฉพาะมาตราหนึ่งสี่สามนี้ใช่ไหมอาจารย์นะ
เคยเคยมีตำ ใช่หนึ่งเฉพาะหนึ่งสี่สามนี่ยอมความไม่ได้ครับเป็นเรื่องหมวดของเจ้าพนักงาน
ไอ้ฉ้อโกงนั้นสามปีอยู่แล้วใช่ไหมยืนอยู่แล้วฉ้อโกงอ๋อ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ก็ก็ก็ให้ดูตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งว่าเวลาสอบปากคำพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายแล้วเนี่ยเขาอ้างใครเขาเอาเงินไปให้ใครไอ้ตรงนี้อยู่ที่คำให้การของคุณพี่ให้เคลียร์ให้ชัดถ้าชัดได้เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งสี่สามซึ่งหนักกว่ามันมาตรานี้ผู้ใดทำก็ผิดนะครับส่วนมากคนกลางจะโดนมาตรานี้แหละเอาเงินมาให้ผมนะเดี๋ยวผมไปวิ่งตำแหน่งเอาเงินมาให้ผมเอาไปให้ใครอย่างเงี้ยนะครับจะเป็น
ครับ อืม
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 อย่างนี้นะครับซึ่งซึ่งให้
ค่ะ
แล้ว
พนักงานสอบสวนช่วยฝากไปด้วยตรงนี้ครับผม
แล้วประเด็นที่ว่าทั้งหมดสื่อสารพูดคุยกันทางไลน์
อืม
นะครับเรียกเอ่อเดี๋ยวนี้นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าระบบคอมพิวเตอร์อีกไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ ได้ตรงนี้นะครับนอกจากนำข้อมูลนั้นเป็นเท็จแล้วนะครับยังเผยแพร่ต่อก็เป็นสองกรรมนะ คือตัวเองพิมพ์ข้อความเท็จลงไปในคอมพิวเตอร์
อืม ครับ
นะครับใน สิบสี่วงเล็บหนึ่งโดยทุจริตนะครับนำข้อมูลนั้นเป็นเท็จลงไปในคอมพิวเตอร์ข้อมูลปลอมหรือข้อมูลบิดเบือนเนี่ยโดยประการนั้นน่าจะเกิดความเสียหายอีกอันนึงอนุมาตราหนึ่งนะผู้ใดส่งข้อความที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ในมาตรานี้นะครับมันเป็นความผิดอีกกรรมหนึ่งนะครับจำสองกรรมเนี่ยต่างกันเนี่ยนะครับโทษห้าปีห้าปีหรือถ้าเป็นรายบุคคลทำก็เป็นสามปีแล้วแต่วรรคไหนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งต่างหากนะ
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับที่บอก
อาจารย์ถ้า ถ้าพูดถึงว่า
ครับผม
เอ่อเขาเรียกหลอกเอาเงินอ่าคราวนี้โอนมาเท่านี้คราวนี้ให้ไปทำนี้โอนมาอีกเท่านี้ไอ้เท่านี้มันอันนี้มันเป็นทีละกรรมทีละกรรมทีละ
อืม
ทีละกรรมครับพี่ถนอมครับหนึ่งครั้งก็หนึ่งกรรมนะครับให้คอปแคปหน้าจอวันไว้นะครับจดเวลาคุณพ่อคุณแม่ต้องไปทำบันทึกละเอียดแล้วล่ะนะครับต้องไปเขียนขึ้น
กรรมไหมครับ โอ้
เอ สี่ ขึ้นมาเลยว่าวันที่เท่านี้เขาติดต่อเราวันที่เท่านี้เขาทักมาวันนี้จดให้ละเอียดยิบนะครับพนักงานสอบสวนเองเขาจะได้
ครับ
เข้าใจรูปเรื่องง่ายๆแล้วก็จะได้สอบตามวันเวลานั้น แล้วก็มา
ทุก
อืม
จับว่าวันเวลานั้นเนี่ยข้อเท็จจริงนี้เข้ากับข้อกฎหมายไหน
ครั้ง ทุกครั้งที่โอนไปถือเป็นหนึ่งกรรมก็กรรมละสามปีสามปีสามปี
ค่ะ
ครับอันนั้นแค่ฉ้อโกงครับแต่พรบคอมเนี่ยนำเข้าหนึ่ง้ครั้งส่งต่ออีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นถ้าเป็นห้าปีห้าปีก็จะเป็นหนึ่งกรรมหนึ่งกรรมนะครับ
โอ
อ
เวลาฟ้องเมื่อวันที่เท่านี้จำเลยได้บังอาจนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จและต่อมาวันที่ในวันเวลาเดียวกันจำเลยได้บังอาจส่งอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นหนึ่งกรรมสองสองกรรมบวกกันต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโทษมันห้าปีก็จะเป็นวันเดียวก็สิบปีแล้วบวกกับและ
ืม ครับ ครับ
อืม
บังอาจและจำเลยได้บังอาจหลอกลวงนายกอย่างนี้และได้เงินไปจากนายกก็เป็นฉ้อโกงอีกหนึ่งกรรมนะครับใน
ค่ะ
แต่ละกรรมแต่ละกรรม
วันเดียวกันจะเป็นสามการกระทำความผิดครับผม
โอ
ครั้บผม
นี่โดนหลอกจนหมดเนื้อหมดตัวผมตอนแรกผมบอกอ่ะพี่ต้องไปหาทนายความมาสู้บอก
ครับ
<laughs> หมดตัวแล้วจะทำยังไงดี
อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขอขอเดี๋ยวส่งให้ไปพบอาจารย์หน่อยนะอาจารย์นะช่วยแนะนำที
ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ฟังเสียงก็ผมเชื่อว่า
คุณรัตดาวัน
ค่ะ
ทางผู้บัญชาการเขาทางท่านสุรเชษฐ์ตามอย่างนี้ผมเชื่อว่าท่านก็คง
อืม
แล้วก็ยิ่งอ้างนายกด้วยเป็นเรื่องใหญ่เลยพี่นะครับ
อืม
ใช่
แล้วก็พี่
ใช่ค่ะ
แอบอ่า
ก็ต้องพร้อมที่ให้การเรื่องวินัยด้วยนะ นะครับวินัยเขาอาจจะต้องโดนแน่นอนพี่ก็ต้องให้การด้วยนะครับพี่ผู้หญิงนะครับ
เออ
ค่ะ
อืม นะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำบันทึกเดี๋ยวส่งให้อาจารย์เดี๋ยวให้คุณรัตดาวันกับสามีไปพบอาจารย์ไปร้องทุกข์อีกทางหนึ่งนะว่าช่วยแนะนำเพราะว่าเผื่อแล้วจะสามารถขอทนายอาสาอะไรได้ไหมอาจารย์กรณีดังกล่าวเนี้ย
ค่ะ
ไม่ต้องเลยพี่ถนอมใช้ร้อยเวรเลยนะครับแล้วก็
ใช้เลย
อืม
ถ้าเกิดว่าใช่ใช้ร้อยเวรเลยครับช่องทางนี้เลยครับโดยอาญาเลย
เลย อืม
ค่ะ
การจะยอมหรือไม่อยู่ที่พี่สองคนเท่านั้นนะครับแต่ข้อหาที่ยอมยอมได้เฉพาะข้อหาฉ้อโกงเท่านั้นถ้าผมดูแล้วพรบคอม
ครับ
กับตัวของ
อืม
ตัวของผู้เรียกร้องผู้ใดเรียกทรัพย์ยอมจะรับทรัพย์สินเป็นคนกลางหนึ่งสี่สามเนี่ยยอมความไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ อ่
อืม
นะครับและเคสนี้ก็พี่กับพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายก็ลงมาชั่งน้ำหนักดูว่า
า
อย่างเงี้ยทำกับเรามาเป็นปีๆสองปีอย่างเงี้ยครับเราสมควรไหมว่าเออต้องยอมกันอีกไหมอย่างเงี้ยต้องไปชั่งน้ำหนักกันเองแล้วล่ะครับนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วที่จะและตำรวจจะเรียกไปไกล่เกลี่ยแล้วมันยังไงอาจารย์ตั้งนั้น
อืมที่ตำรวจบอก
ไกล่เกลี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเป็นความผิดเหล่านี้นะครับตำรวจเองก็ต้องไปดูทุกฐานความผิดนะ นะครับเวลาตำรวจสมมติเคสนี้ตำรวจสั่งฉ้อโกงมา
อืม
ถ้าไปส่งอัยการนะครับกองอาญาห้ารัชดา
ครับ
อัยการมองว่าเฮ้ยไม่ใช่ฉ้อโกงนะมันยังมีเรียกรับทรัพย์สินอยู่ผู้เสียหายต้องไปยืนยันร้องทุกข์เพิ่มเติมนะครับพรบคอมพิวเตอร์ผู้เสียหายต้องไปร้องทุกข์เพิ่มเติมไม่ใช่แค่ฉ้อโกงอย่างเดียว
อ่า
นะให้รีบไปรีบรีบไปพบพนักงานสอบสวนเราไปดูพรบคอมพิวเตอร์ที่พี่ถนอมกับผมพูดคุยกันเมื่อกี้ว่าเข้าหรือเปล่าให้พนักงาน
ครับ
ค่ะ
สอบสวนทำการสอบสวนด้วยว่าเขาปลอมข้อมูลมาให้เราหลายครั้งนะครับหลายกรรมต่างกันจึงขอให้สอบสวนสอบสวนด้วยตรงนี้ก็จะค้ำไว้แล้วตรงนี้ว่าโอเคละมันยอมความได้ไม่ได้ต้องดูการกระทำว่ามันเข้าวรรคท้ายหรือเข้าวรรคแรกถ้าวรรคท้ายก็จะโทษเบาหน่อย
อืม อืม
นะครับแล้วถ้าทำต่อบุคคลไม่ได้ทำต่อสาธารณะก็จะเป็นความผิดยอมความได้อายุความจะนับเริ่มไปแล้วทุกข์ซะเลยนะครับกลับไปอีกทีก็ได้ลองคุยกับผู้กองหน่อยนะครับว่าอยากจะดำเนินคดีข้อหานี้ด้วยแล้วก็ให้ผู้กองได้ดูพฤติกรรมสอบละเอียดกันแล้วก็ดูหนึ่งร้อยสิบสามปอาญาด้วยว่าเป็นคนกลางเรียก
ครับ อืม
ค่ะ
รับสินบนหรือเปล่า นะครับ
อืม
อืม
นะครับ
นี่นี่ถ้ามีทนายนี่เรียกได้หลายล้านนะเพราะความเสียหายเขามากอะนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่า
ครับ
ระยะเวลาด้วย
พอมีเอาละครับถ้างั้นเดี๋ยว
อืม
คุณรัตดาวัน
ค่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวทำบันทึกเดี๋ยวรายการทำบันทึกส่งให้อาจารย์แล้วก็ให้
ครับ
คุณติดต่อกับอาจารย์อีกทีเดี๋ยวทีมงานของอาจารย์จะช่วยดูรายละเอียดเหล่านี้ให้นะครับว่ามันเข้าประเด็นอะไรอะไรไงแล้วคุณจะได้ไปร้องทุกข์ให้ถูกต้องตามช่องทางที่อาจารย์แนะนำโอเคไหม
อืม
ได้ค่ะ
นะ
นะครับ
ค่ะ
เออนะครับเพราะว่าแล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาก็ติดตามเรื่องนี้อยู่เพราะเป็นการแอบอ้างที่เกิดความเสียหายกับทางผู้ใหญ่ด้วยนะครับโอเคนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่งเรื่องให้กับอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวให้คุณติดต่ออาจารย์อีกทีหนึ่ง
ฝากฝากแนะนำเพิ่มเติมพี่ถนอมเคสนี้เราเขาเคยมาเคสอย่างนี้เคยมาร้องที่
ครับ
ทุบนหนึ่งหนึ่งทำเนียบรัฐบาลนะครับว่าสอบลูกเข้าโรงเรียนนายสิบทหารบกเมื่อสองปีที่แล้วโดยมีข้าราชการในอบตคนหนึ่งอ้างว่าญาติตัวเองเอาฝากได้
ครับ
แล้วปรากฏว่าญาติพี่น้องสามคนนะครับสามเจ้าเลยนะเสียไปคนละสามแสนสองแสนสามแสนกันตอนนี้ก็หกเจ็ดแสนเขาก็
อืม ครับ ครับ
อืม
ไม่ได้เขาก็ไปร้องทุบนหนึ่ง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 ก็มาร้องตามมาที่อัยการอัยการก็ติดตามไปที่ผมเองก็เป็นคนประสานงานไปยังสกลนครที่สว่างแดนดินท่านอัยการฟ้องทั้งสามท่านแล้วก็มาเจรจากันอยู่ในศาลตอนนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายได้ตัดสินกันแล้วหรือยังแต่เคสนี้อัยการก็ขอท้ายฟ้องให้หมด
อ๋อ ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็เขาก็มาขอว่าอย่าเบิกความได้ไหมนะครับเดี๋ยวจะคืนเงินให้ผมบอกให้ไปคืนในศาลไม่ต้องคุยที่นอกศาลเลยนะครับเพื่อ
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้ศาลเห็นพฤติการอันนี้ก็มีเคสอย่างเงี้ยเมื่อสองปีที่แล้วที่โรงเรียนนายสิบทหารบกก็อ้างแล้วก็ไม่ได้แล้วก็เสียตังค์ไปแล้วทั้งสามคนเลยครบสามครอบครัวอัยการก็ฟ้องให้ครับใช้ใช้พนักงานสอบสวนใช้อัยการเนี่ยครับพี่หนอมตรงทางที่สุดเลยครับนะครับ
อืม ครับโอเคคุณรัตดาวันได้อุ่นใจขึ้นนะคุณรัตดาวันนะ
อืมค่ะ อืม
ค่ะ
โอเคมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหม
ค่ะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวส่งเรื่องให้แล้วก็เดี๋ยวไปพบกับทีมงานกับอาจารย์อีกทีหนึ่งนะสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะคุณแม่อืม สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ